ไก่อะไรทำไมหล่อจัง แอบดูไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊ก อยู่ข้างนอกตัวเดียว โดนแยกวงหล่อเกินหน้าเกินตา กุ๊กกุ๊ก ห่านกำลังฟักไข่ ใครไม่เคยเห็นมั่ง เฮ้ย มันจะแหบเขาไหมอะ มาที่นี่เจออะไรที่แปลกประหลาดเยอะมากเลยอะ ห่านฟักไข่อยู่ โตไวๆนะจ๊ะ ธรรมชาติที่นี่สวยบล่า สดชื่นมากที่นี่ แต่ พักผ่อนได้นะ แต่ให้มาอยู่ อยู่ไม่ได้ มันป่าเกินไป <laughs> นู่นนู่นนู่น นกอะไรไม่รู้ โอ้โห เต็มเลย อาบแดดกันอยู่ นี่ ลงมาทีเดียวไปกันหมดเลยอ่ะ ขอโทษทีนะ หาไข่ห่านอีกก่อน มีไข่ห่านฟักอยู่ตรงไหนอีกมั่งนะ คราวนั้นเรามา หลังเนี้ย เคยเป็นโครงการบ้านต้นไม้ของเรานะ คือเคยดูในแบบ หนังอะไรคือแบบบ้านต้นไม้คือแบบแม่งวิวโคตรดีคือแบบอยากได้อะแต่คือแบบ <laughs> ทำได้แค่นี้ <laughs> จบโครงการ จบข่าว